สวัสดีเพื่อทุกคนทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับอ,า,อาจารย์ไซปัญญาเนาะซึ่งวันนี้จะพามา,าพามาติวหรือว่ามาแก่ขอสอบหรือว่ามาเฮียนแก่ขอสอบพึกสอบไหวเพื่อจะไปสอบซิงวิชาภาษาอังกฤษเนาะวันนี้จะพามาติววิชาภาษาอังกฤษเดสำหรับสันโมซีซึ่งกสอสบดังต่อไปนี้เป็นอ,อ,อบที่ อา,อาจารย์เคยเซ็งมากเนาะแต่สมัยเฮียนอยู่มอ .4 มอ .5 อะลรเนาะที่เคยเคยเห็นวัสดุศารแต่ละปีมันจะออกในลักษณะแบบนี้หรือคข่ายๆคือวัสซะเนาะแต่ว่าบดไม้ความหวามันจะออกแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายามว่าจะผ้ามาอาติวมาหูแบบวิธีแก้หรือว่าวิธีที่จะตอบแบบใดมันจังจะถือต้องเห้คนเลือกขอได ขอ AB อ่า A B C D ตัวใดทีมันจะถือต้องที่สุดส่าซะเขาจะต้องมีการอ่าคืดไตตองหรือว่าคำนวณลักวัณยกรต่างๆเกี่ยวกับอ่าวิชาภาษาอังกฤษเนาะมันจึงจะตอบถือ่าซะถึงว่าสีเดาแต่ว่าห้ากระเดาแบบมีมีเปอร์เซ็นต์หลฟ์ภาซากันสัน่นเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะอาจารย์จะพาติวอยู่หาขอมือนนี้เนาะจะไปเท่ะหาขอเนาะมือนนี้เอาหาขอก่อนเพราะว่าในในในคลิปที่อาจารย์อารมณ์ก่อนน่ะนี่เมนว่าจะ เมนจะเมนเมนบอกว่าะเอาลงอยู่อ่าซิบขอเนาะแต่ว่าเวลาเนาะนาทีมันมันจ่อเกินเนาะเห็นที่ไห้อัพลงเนี่ยลงเพจหรือว่าลงยูท b ปมันเสียเวลานีจกหน่อยเนาะกันสั้นอาจารย์จะติวแต่หาขอแบบนี้เนาะสั่นเข้าไปกันเลยเนาะโอเค Let's go นี่มาเลยเนาะทุกคนนนด้ คือดังที่ผู้หน้องห็นเนาะในหัวขอ้อแต่ละข้อสอบต่างๆในแต่ละปีโลมงที่หนึ่งี่ส่วนใหญ่จะมักออกเกี่ยวกับคำศั์เนาะมันจะบอกว่า vocabulary เนาะโลมงที่หนึ่งประมวลคำศัพ์หรือว่าคำศัพ์ต่างๆดังนั้นในข้อสอบตัวนี้มันจะออกเกี่ยวกับให้เฮาเดาคำศัพ์วัาตัวใดคำศัพทที่ถือต้องคำศัพ์ใดที่มันใกล้เคียงประมาณนั้นเนาะสันทามาเบิองอมาเบิงโจทย์ที่เขาไห้ก่อนเนาะคือเขาบอกว่า choose one word from A B C D that has the closest meaning to the uh, to the underlying words in the original sentence อ่าคำในะน้าเขาบอกว่าจงเลือกคำตอบจากขอ A B C D ที่เห็นว่ามีความหมายใกล้เคียงที่สุดกับคำศัพท์ที่เขาอ่า uh, กับคำศัพท์ที่เขาอ่า uh, กับคำศัพท์ที่เขาอันขีดกล่องไว้เนาะหรือว่า ขีดวงมุ่นไหวของอาจารย์เฮดขีดวงมุ่นไหวแดงๆนะเด้อเพราะว่าอาจารย์บริขีดเป็นบนรรทัดขีดกล่องไหวเนาะในประโยคนัน่นๆเขาบอกนะหรือว่าในประโยคต้นสบับหันเขาหายมากขอที่หนึ่งน้ำบัวเนาะมาบอกน้ำกันขอที่หนึ่งน้ตกคนหินเนาะขอที่หนึ่งเขาบอกว่าขอเอเนาะมันเป็นบทสนทนาข้อนี้เอบอว่า,วา what would you like to have for dinner เนะาะเขาบอกว่า what would you like to have for dinner เราแปลว่าอ่า เจ้าอยากได้หรือว่าอยากกินหยังสำหรับอาหารแรงเนาะคอบี้ก็เลยตอบว่า I would like to have barbecue chicken for dinner คอยอยากได้หรือว่าอยากกินหรือว่าคอยต้องการอ่าคอยต้องการปิ้งไก่สำหรับขาวแรงนี่นะวะและโจทย์เขาให้มากก็คือเขาว่าว่าคำศัพท์ที่อ้อมคำศัพท์ที่ขีดกล่องไว้เนาะแต่อาจารย์เห็ุเป็นวงมุ่นเด้อหอยซับสนเด้อเห็นบ่าอาจารย์หมว่ อ่าเป็นวงมุ่นน่ะเขาหายมาคือบาร์บีคิวดังนั้นเวลาพวงน้องที่จะเลือกคําตอบว่าให้พวงน้องซับซ้อนกับการแปลเบิ้ประโยคก็ไดใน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 โจทย์ของตัวน,นี้เพื่อนซะถ้าเห็นในลักษณะแบบนี้พวกน้องเนี่ยไปใส่คำซับที่เขาขีดกล่องไวหรือออกวงมุ่นไวคือห้องอาจารย์อาจารย์ออกไว้เป็นแดงๆนี่เขาหายมาบาร์บีคิวพวกน้องต้องแปลคำว่าบาร์บีคิวให้มันเป็นก่อนอ่าบาร์บีคิวแปลว่า ปิ้งหรือว่าย่างประมาณนั้นเนาะอ่าปิ้งหรือว่าย่างบัดนี้ให้พวกน้องไปหาคําตอบจาก A B C D ที่เขาให้มาว่าคําศัพท์ใดที่มันใกล้เคียงกับคําว่าปิ้งบัดนี้อ่าคำามาเบิ่งบัตรนี้ขอเอเห็นหรอขอเอบอยบอยนที่นี้แปลว่าอ่าต้มเนาะยังแต่ยังว่า Boy บอยเอกะใครต้มต้มไข่ประมาณนั้นเนาะขอเอเขาหายมาแล้วเขามาต้มเนาะ บะนี้คอบีเขาให้ฟรายฟรายนี่ที่นี่แปลว่าขวหรือว่าพัดอ่าขวหรือว่าพัดบะนี้คอซี่คอซี่เขาขายก็มากริลกริลแปลว่าปิ่งหรือว่าย่างอ่านี่เราขึ้นเอาเราว่าบะนี้วิธีห้าจิตอบว่าคอได้บะนีคอดี้เอาให้มันสุดสตีมสตีมนี่ที่นี่แปลว่าแปลว่าหนึ่งหรือว่าหุงดังนั้นคำตอบที่ถือที่สุดที่ไก่เคียงก็คำว่าปิ่งบาร์บีคิวเนาะในในในวงมูลสีแดงคอได้จาก a b c d ก็คือคอคอได้ชื่เจ้า อ่าจะสีต่อให้เบิ้งเลยแมนคอร์ซี่ไหมเนาะกริวมันแปลว่าปีงหรือว่าย่างนี่เห็นเนาะนี่ขอ,น,อน,นี่เนาะเห็นหรอเขาจะเลือกเอาขีดดุมุนเอาหรือว่าไม้ตีก,กันแหลวเต้เนาะถ้าโจทดก็หายมาแบบนี้บัดนี้เห็นไหมเบิ้งข้อที่สองอ่าข้อที่สองบัดนี้ข้อที่สองข้อที่สองอันนี้ไม้ตีก,ก,กันเลยกันเนี่ย ยังบ่าทหลัลฐาน,าน,นัดภายในนะทุกคนจะใส่อยู่่อาใส่ละไอ้โมเมนต์น้อยโมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์มาคำตอบให้กันเด้อใส่คำว่าริวน้ำไม้ถือโอเคถืกต้องจิก อ้ามันคือบอยูแล้วทุกคนอ่าโอเคอ๊ะอบันนี่ฮัมบ์เบิรงขอต่อไปมาดูเนาะขอต่อไปก็คือขอที่สองนามว่าชื่อขอที่สองฟรินสุพานวงศ์ was the first president of Lao PDR ธานสุภนุวงศ์เป็นผู้นำหรือว่าเป็นอย่างฟร e สิดเนนแปลว่าประธานประเทศไปนเนาะอ่าเป็นประธานประเทศของสปปเลาาอ่าบันนี้ประเด็นเขาหายมากก็คือฟร e สิดเนนแปลว่าประธานประเทศคำศัพท์ใดจาก a b c d ที่มีควา่หมายไก่เคียงที่สุดกับประธานประเทศขอ a เขามาเบิ่ง prime minister หรือว่า prime minister ก็อื่นว่าอย่างนั้นนะ อ่าน,นาย,ยกรัฐมนตรีสูงสุดอย่างประมาณนี้แหละเนะาะถา้าถ้าวิพากษ์ประกันใดก็ขอโทษได้เพราะว่าตัวนี้บ่มั่นใจมันนี่คอบี้มินิสเตอร,ร์แปลว่านาย,ยกรัฐมนตรีมันนี่คอซี่เนาะคอซี่แปลว่าไวาส์มินิสเตอร์แปลว่าห้องนาย,ยกรัฐมนตรีคอดี้ท็อปเลดเดอร์ผู้นำสูงสุดอ่านี่เนาะฟรีเซนต์แปลว่า ประธานประเทศประธานประเทศนี่มันมีหนาที่ฮีทเวียดหรือว่าเป็นเป็นผูท้ที่ขึ้น่าสูงสุดอยู่ในประเทศเนาะและวขอดีมันกัแปลว่าท็อปลีเดอร์ท็อปลีเดอร์แปลว่าผู้นำสูงสุดไหมเนาะอ่าผู้นำสูงสุดดังนั้นคำตอบที่ถือี่สุดจะต้องเป็นขอได้ที่เจา้าขอดีไหม่นเนาะอ่าขอดีเอ,เอาเข้ามาเลยชิ๊นี่อ่าขอดีกับมาให้กันอ่าหัวลืมมาตอนนั้น จึดบนิฮามัดไปต่อข้อที่3นัมเบอร์ี my father prefer papaya s a l a d and grilled chicken พอของข่อยพอของข่อยเยนี่ยเข้ามา prefer แปลว่าหมากักนะที่เจ้าในที่นี้อ่ามันมีหลายคำว่าหม,ามากักเด็ในขีดวงมุนสีแดงไว้นะ prefer แปลว่าหมากัมกหมักหลายหมักที่หมักแห้งนะพอของข่อยหมักต่ำหมักุงแล้วกับหมักปิ่งไก่แห้ง ดังนั้นที่จะต้องไปหาคำตอบจาก A B C D ทหมายคข้ามาหมัดเห็นไหมอ็เอ,อ้ก็แปนว่ารีควายแปลว่าต่องการ่าหรือว่าขอห้องมันนี้บีแปลว่านิสก็แปลว่าต่องการ C l i g e s แปลว่าหมักฮะวันนี้คอดี้ n t s แปลว่าต่องการหรือว่าอยากดังนั้น prefer ในวงมุน่นแปลว่าหมัด เห็นบอกคำว่าไลค์ในี่ขอ C ก็แปปว่ามากขค้นกันดังนั้นขอที่ถือในนอนเหลืองง่ายๆก่อนนี่เนาะก็คือขอ,อเอาขอ C เลยไหมเนาะอ่าเอาขอ C เอาขอ C อไอเดียวมาให้จิ๊กขอ C ตื้อดึงงานเห็นเนาะง่ายๆเลยไหมเนาะทุกคนบันี้ิมาบ่งขอ C number 4ข้ขอที่4 when my father finish his study in 1960 at a doctor then he returned to his hometown ครับแปลว่าเมื่อพอคองค่อยเฮียนจบหรือว่าสสำเร็จการศึกษาอยู่ในปี1990หกซิฟในวิซา่าด็อกเตอร์หรือวิซ่าทานหมออย่างนี้แหละประมาณนี้เนาะจากนั้นเราจึงได้กลับเมื่อบานเกิดของเราเราว่าประมาณนี้ดังนั้นในวงมุนซีแดงเขาหายมากนั่น มันแปลว่า,าสำเร็จการศึกษาของลาวหรือว่าเฮียนจบบอกง่ายๆกันเนาะดังนั้นท่านตกไปหาคาว่าเฮีย e นจบเนาะอ่ะหนึ่งข้อเอถามว่าเขาข้อเอกันเลยโจทย์ก็หายมาข้อเอ start อ start his study start แปลว่าเริ่มการศึกษาหรือว่าเริ่มเฮียนบันี B grade ดย เกรดเอกแปลว่าสําเร็จการศึกษาหรือว่าเฮียนจบอ่านั่นเหละเขามาร์ k ไวโอดในในในสมองเขาด้วยว่าชื่อไวโอลเข้ามาบีนี่เกรดเอกแปลว่าสําเร็จการศึกษาดังนั้นประเด็นมันกลมมันตรงกันแล้ยมันบอลกับกัมซับอ่าคัมซัพท์ที่หออไว้สีแดงมาเบิ่งเขาไม่จบกันป่ะนี่ s, like ah, s, like s, like s, s start working เริ่มการเฮ็ดเหวี่ยงอันนี้แห่งไปกันใหญ่เลยบอกร์เกวกันเลยเขาตัดออกไปนี่คอดี w o r s t working กําลังเฮ็ดเหวี่ยงข้อมือบวกลากันเลยครับ ประเด็นที่เขาให้มาหรือว่าโจทย์ที่เขาให้มาในออกมูลสีแดงแปลว่าสําเร็จการศึกษาดังนั้นคําตอบที่ถือสุดคือขอได้เฉยๆขอบีแม่นบอกอ่าเกรดโดเอกแปลว่าสําเร็จการศึกษาโจทย์ที่เขาให้มาก,กับแปลว่าเฮียนจบหรือว่าสําเร็จการศึกษาอ่าดังนั้นเทาต้องเลือกเอาขอบี้นะทุกคนอ่าเลยเอาขอบี้จิกเดี๋ยวจิเรียกให้จึ๊กเลือกให้เลือกให้เลือกให้อ,ใหอ,ใหอ่า นี่เห็นหรอ่าได้แล้ว,ว,ลวบันี้มาเบิ่งขอที่หาหมายเ5 Miss Jennifer is the most beautiful in the classroom แปลว่านางสาวจนนิเฟอร์ Jennifer, เป็นคนงามโกโมอยู่ในห้องเฮียนอ่าในห้องน,นั่นๆัแล้วเนาะในห้องน,นั่นๆั่นเหนปะเป็นคนงามในห้องนั่นนั่น้าวกน้องแปลว่าเป็นพวกน้องเ่็ตรงซีเรียสพวกน้องไปเข้าประดินเขาเลยโจทย์เขาหายมากก็คือ beautiful beautyful นี่ไพ่ก,กับแปรได้อยู่แล้วไหมเนาะ beautyful มันแปลว่างามอ่างามดังนั้นพวกเราต้องไปหาคำว่าที่มันไก่เคียงกับคำว่างามนะขอเองเขายหมา ugly แปลว่าขี้ได้ง่า b tall อแปลว่าสูง c pretty แปลว่างามหรือว่าสวย d lazy แปลว่าขี้ข้านบดูเขาละขี้ข้าน <c oughs> ดังนั้นคำศัพท,ที่มีความหมายไก่เคียงที่สุดก็คือขอได้ทุกคน คอซี่ไหมเนาะพริตตี้แปลว่าง,งามสวยโจทย์เขาให้มากกับแปลว่าง,งามดังนั้นเขาต้องเหลือคําว่าพริตตี้เนาะอ่าเอาขอซี่ด้ทุกคนจิก๊กนี่เหนเนาะอ่ะบานี่เป็นใจได้ทุกคนพ่อๆเข้าใจอยู่บ่เนาะอ่าที่บอกไปนี่บอไมก็ว่าอาจารย์นี่อบ,อบอกถึงเบื้อตุ่อแล้วบ็วในล้อยเปอร์เซ็นต์ราคาบัว้น่ว่า,วามันจะออกแบบนี้เบื้อตุอ่อเนาะ เพียงเตนะนนาวิธีการตอบวิธีการเอ่าเคื่อนว่าไต่ต้องว่าหาควรเหลือไปไดหาควรเด,ไไดาแบบใดประมาณนั้นเนาะย่างหน่อยบอเป็นวิธีทางให้ชุดเจ้าได้ลอยเปื้อเส้นก็ตามเต้่อยเสื้อว่ามันจะมีประโยชน์สําหรับน้องๆนะเฮียนสันมซีหรือว่าโมหา,มหาโมหกกะกะฟินประโยชน์ใดขึ้นกันเนาะหรือว่านาักเฮียนคนใดที่สนใจกับสามารถเข้ามาเบิ่งได้เนาะสุดท้ายนี่กับผากอ่าทุกคน ฝากไลฟ์ฝากแซแล้ะกัฝากติดตามทั้ง่องตอนแชแนลหรือว่าทั้ง KX เาสวมเนะทุกคนเพื่อติดตามการเกะข้อสอบหรือว่าการติวข้อสอบในขั้นต่อไปเนาะว่ามันจะมีจะมีแบบไรเดยเนาะอาจารย์จะเอาลงนทุกคน